ปรีเมร่าลีก้าฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกสครับประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ก็กลับมาเปิดฤดูกาลกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ Mrdonutza Football ครับก็ได้พาทุกท่านไปชม stadium ของหลายประเทศกันมาบ้างแล้ว ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านครับขอกันเข้ามาว่าอยากให้พาไปทัวร์ stadium ของประเทศโปรตุเกสกันบ้าง วันนี้ Mrdonutza Football จัดให้ตามคำขอครับ ขอนำทุกท่านไปที่ประเทศโปรตุเกสไปชม 18 สนามของทั้ง 18 สโมสรครับที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งกันในศึกฟุตบอลปรีเมร่าลีกาฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกสประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ไปดูกันครับว่าแต่ละสนามจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความจุผู้ชมมากน้อยเพียงใด เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกกันตั้งแต่ปีไหน และจะมีความสวยงามสู้ลีกใหญ่ในยุโรปได้บ้างหรือไม่ โดยจะขอไล่เรียงจากสนามที่มีความจุผู้ชมน้อยที่สุด ไล่ไปหาสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด ไม่รอช้า ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 18 ครับ Estádio Municipal de Arouca สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของอารัวกา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 5,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2006 อันดับที่ 17 ครับ Estádio da Madeira สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของคลับเดปอร์ติโวนาซิองนาลทีมน้องใหม่ครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาจากโปรตุเกสลีกาเดฮอนราลีกรองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 5,132 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1998 อันดับที่ 16 Estádio dos Arcos สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของลีโออาฟ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 5,300 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1985 อันดับที่ 15 Estádio Municipal de Junho สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของฟามิลิเกา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 5,307 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1952 อันดับที่ 14 ปาเกโซอาคิมเดออาเมดาเฟรตัส สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของโมไรเรนเซ่ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 6,153 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2002 อันดับที่ 13 เอสตาดิโอเดอเซาลุยส์ สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของฟาเรนเซ่ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 7,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1923 อันดับที่ 12 เอสตาดิโอมูนิซิปัลเดอริโอไมเออร์ สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของคาซาเปีย โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 7,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 อันดับที่ 11 ครับ เอสตาดิโออันโตนิโอโคอิมบราดาโมตา สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเอสโตริน โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 8,015 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1939 เราเดินทางมาถึงท็อป 10 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 10 Estadio Club Deportivo das Aves สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ AVS Football SAD ทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีมครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกรองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 8,650 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1981 อันดับที่ 9 เอสตาดิโอโชเซ่โกเมส สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเอสเตรล่าอามาโดรา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 9,288 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1957 อันดับที่ 8 ครับ เอสตาดิโอซิดาเดเดบาเซลอส สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของกิลวิเซนเต้ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 12,504 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับเมื่อปี 2004 อันดับที่ 7 เอสตาดิโอเดเซามิเกล สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของซานตาคาร่า ทีมน้องใหม่ครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะแชมป์โปรตุเกสลีกาเดฮอนราเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 13,277 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1978 อันดับที่ 6 เอสตาดิโอโดเบซา สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของบาวิสตา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 28,263 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1911 และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top 5 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 5 เอสตาดิโอดอมอฟอนโซเอลิเกส สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของวิตอเรียกิมาไลส์ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 30,029 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1965 อันดับที่ 4 เอสตาดิโอมูนิซิปัลเดบรากา สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของสปอร์ติ้งบรากา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 30,286 ที่นั่ง เริ่มใช้งานเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2003 อันดับที่ 3 เอสตาดิโอโดดราเกา สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ FC ปอร์โต โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 50,033 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 อันดับที่ 2 เอสตาดิโอ โชเซ่ อันวาลาด สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมแชมป์เก่าปรีเมียร์ลีกาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 50,095 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 และสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุดในฟุตบอลปรีเมียร์ลีกาประจำฤดูกาลนี้ครับก็คือ อันดับที่ 1 เอสตาดิโอ ดาลุส โดยสนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเบนฟิก้า มีความจุผู้ชมถึง 64,642 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมูล 18 สนามของทั้ง 18 สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข่งกันในศึกปรีเมียร์ลีกาฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกสประจำฤดูกาลนี้ คุณผู้ชมคิดว่าสนามไหนสวยงามที่สุด พอจะสู้กับลีกใหญ่ๆในยุโรปได้หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อยากให้ Mrdonutza Football พาไปชมสเตเดียมลีกไหนประเทศไหน ก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ